สภาพดินในปัจจุบันของบ้านเรา ตอนที่หนึ่ง ดินที่ปนเปื้อนด้วยยาปฏิชีวนะ สารเคมีกำจัดศัตรูพืช และปุ๋ยเคมี ตามข้อมูลจากกระทรวงความปลอดภัยด้านอาหารและยาแห่งเกาหลีใต้ และองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ประเทศเกาหลีใต้ถูกจัดว่าเป็นประเทศที่ใช้ยาปฏิชีวนะในปศุสัตว์ และใช้สารกำจัดศัตรูพืชและปุ๋ยเคมีในพืชผลในระดับสูง ประเทศใหญ่ๆ ในเอเชียก็มีแนวโน้มคล้ายกัน ยาปฏิชีวนะ สารกำจัดศัตรูพืชสังเคราะห์ และปุ๋ยเคมีได้ทำลายดินอย่างรุนแรง รากของพืชทุกชนิดเจริญเติบโตในดินได้ยากมาก แต่นโยบายการเกษตรที่สนับสนุนการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีกำจัดศัตรูพืชกลับไม่เปลี่ยนแปลงเลย ผู้เชี่ยวชาญด้านเกษตรและคอลัมนิสต์ชื่อดังบางคน ยังคงปกป้องการเกษตรเคมีแบบดั้งเดิม และโจมตีการทำเกษตรอินทรีย์ โดยอ้างเหตุผลต่างๆ นานา พวกเขาจะไม่กังวลเกี่ยวกับสารเคมีที่เทลงในดินและผลกระทบของมันได้อย่างไรกัน การเสื่อมโทรมของดินเป็นปัญหาระดับโลก และมันกำลังนำความตายมาสู่ภาคเกษตรอย่างรวดเร็ว การเกษตรควรคำนึงถึงอนาคตร้อยปีข้างหน้า การเกษตรแบบดั้งเดิมนั้นไม่สามารถยั่งยืนได้เลย การเกษตรแบบใดก็ตามที่ทำลายดิน ก็คือการทำลายอนาคตของเกษตรกรรม การปนเปื้อนของดินเชื่อมโยงกับการปนเปื้อนของมนุษย์ หากดินป่วยมนุษย์ก็จะป่วย หากดินตายมนุษย์ก็จะตายด้วย เราต้องเปลี่ยนรูปแบบการเกษตรที่เน้นสารเคมีในปัจจุบัน หยุดใช้สารพิษเดี๋ยวนี้ ตอนที่สอง สารเคมีสะสมอยู่ในชั้นผิวดิน เนื่องจากดินแน่นแข็ง หากว่ายาปฏิชีวนะ สารกำจัดศัตรูพืชสารกำจัดวัชพืช และปุ๋ยเคมีที่ใช้กันทุกปี สามารถกระจายตัวและย่อยสลายได้ในดิน ปัญหาก็คงไม่รุนแรงขนาดนี้ แต่น่าเสียดาย ความจริงก็คือ สารเคมีเหล่านี้กลับสะสมอยู่ในชั้นดินลึกประมาณ สิบห้า เซนติเมตร หรือ หก นิ้วใต้ผิวดิน เนื่องจากมีชั้นดินที่แน่นแข็งกั้นอยู่ การใช้เครื่องจักรกลหนักเป็นสาเหตุโดยตรงของการทำให้ดินแน่น โดยเฉพาะรถแทรกเตอร์ ซึ่งเป็นตัวการหลัก ล้อหนักของแทรกเตอร์กดทับลงบนดิน และแรงกดนี้สามารถลงลึกได้ถึง เจ็ด เมตร เมื่อมีการใช้ยานพาหนะหนักๆซ้ำๆ ดินในระดับความลึก สิบห้า เซนติเมตร จะกลายเป็นชั้นที่แข็งราวกับหิน เนื่องจากชั้นดินแน่นนี้ สารเคมีทางการเกษตร จึงไม่สามารถซึมลึกลงไปในดิน เพื่อเข้าสู่กระบวนการย่อยสลายได้ พวกมันจะค้างอยู่ในชั้นใต้ผิวดิน สิบห้า เซนติเมตร หลังจากที่น้ำระเหยไปแล้ว สารตกค้างเหล่านี้ส่งผลเสียอย่างมากต่อรากพืช JADAM แนะนำให้หยุดใช้แทรกเตอร์หนักๆและหันมาใช้ยานพาหนะเบาแทน พร้อมกับลดการใช้สารเคมีให้น้อยที่สุด ลงมาจากเครื่องจักรหนักเถอะ หากหลีกเลี่ยงการใช้แทรกเตอร์ไม่ได้จริงๆก็ควรระมัดระวังเป็นพิเศษอย่าให้ล้อวิ่งทับบริเวณที่ปลูกพืชโดยเด็ดขาด ตอนที่สาม สิ่งที่มองเห็นได้พืชเหนือพื้นดิน สะท้อนถึงสิ่งที่มองไม่เห็นคือสภาพรากใต้ดินหมายความว่าลักษณะของพืชที่เราเห็นบนผิวดินไม่ว่าจะเจริญเติบโตดีหรืออ่อนแอล้วนเป็นผลสะท้อนโดยตรงจากสภาพของรากและดินที่อยู่ใต้พื้นดินนั่นเอง คนรุ่นเก่าหลายคนยังคงจำได้ว่า เพียงไม่กี่สิบปีก่อนการปลูกพริกให้เก็บเกี่ยวได้จนถึงช่วงน้ำค้างแข็งในฤดูใบไม้ร่วงนั้นเป็นเรื่องธรรมดาในสมัยก่อน เกษตรกรไม่ได้มีผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ปุ๋ยสังเคราะห์หรือความรู้ทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการปลูกพริกเหมือนในปัจจุบันแต่พวกเขากลับสามารถปลูกพริกได้อย่างงดงามและง่ายดาย ทุกวันนี้เกษตรกรมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกมากมายและมีโอกาสในการเรียนรู้อย่างอุดมสมบูรณ์แต่กลับกลายเป็นว่าเกษตรกรจำนวนไม่น้อยไม่สามารถปลูกและเก็บเกี่ยวพริกจนถึงช่วงน้ำค้างแข็งได้อีกต่อไปสถานการณ์ในปัจจุบันถึงขั้นที่เกษตรกรบางคนบอกว่า พริกเป็นพืชที่ปลูกกลางแจ้งได้ยากที่สุดในขณะที่สำหรับบรรพบุรุษของเราพริกกลับเป็นหนึ่งในพืชที่ปลูกง่ายที่สุด ทำไมจึงกลายเป็นเช่นนั้น เป็นเพราะโรคเน่าในพืชและโรคจากเชื้อในดินแพร่ระบาดใช่หรือไม่ถ้าอย่างนั้น เราก็ต้องย้อนถามอีกว่าทำไมโรคเหล่านั้นจึงแพร่ระบาด ต้นเหตุที่แท้จริงอยู่ที่ราก รากของพริกไม่สามารถหยั่งลึกและตั้งตัวในดินได้อย่างเหมาะสม ในอดีต ต้นพริกจะเจริญเติบโตแข็งแรงจนเกษตรกรไม่สามารถดึงออกจากดินด้วยมือเปล่าได้ ต้องใช้เคียวตัดเท่านั้นแต่ปัจจุบันแค่ดึงเบาๆรากพริกก็หลุดออกจากดินอย่างง่ายดาย เมื่อ สามสิบ ปีก่อนต้นพริกสามารถหยั่งรากลึกลงไปในดินได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรคุณสามารถตัดสินคุณภาพของดินได้จากการดูสภาพรากของพืชในดินนั้น ในดินที่ดีรากจะขยายออกทั้งกว้างและลึกซึ่งจะรับประกันผลผลิตที่สูงและมีคุณภาพนี่คือหลักการที่เข้าใจได้ง่ายหากรากสามารถตั้งตัวได้ดีและมีพื้นที่ผิวที่เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้น้ำและสารอาหารพร้อมใช้สำหรับพืชมากขึ้นแต่ในเกษตรกรรมสมัยใหม่การจัดการดินกลับกลายเป็นคำถามว่า ควรใส่ปุ๋ยอะไร มุมมองนี้สนับสนุนการขายปุ๋ยและผลิตภัณฑ์ที่คล้ายกันแต่ในความเป็นจริงการจัดการดินนั้นมีมากกว่าปุ๋ยแค่เพียงอย่างเดียว เพียงแค่การเกษตรที่มีสุขภาพดียั่งยืนและกลับสู่พื้นฐานที่ใส่ใจรากและดินเท่านั้นที่จะสามารถเอาตัวรอดจากยุคของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ อุณหภูมิที่สูงผิดปกติและฝนที่ตกผิดฤดูกาล กำลังเป็นความท้าทายที่สำคัญสำหรับการเกษตรแทนที่จะคาดหวังและพึ่งพาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มาหันกลับมาที่พื้นฐานของการเกษตรกันเถอะ การเกษตรเริ่มต้นจากการจัดการดิน หากคุณยังคงใช้ปุ๋ยจากมูลสัตว์ที่ผลิตในโรงงาน ซึ่งมีส่วนผสมของยาปฏิชีวนะ ปุ๋ยเคมีและสารเคมีกำจัดศัตรูพืช การปนเปื้อนของดินจะยิ่งแย่ลง ผลผลิตจะลดลง และการเกษตรจะยากขึ้นเรื่อยๆ การใช้ฮอร์โมนและยาปฏิชีวนะในการเลี้ยงสัตว์กลายเป็นเรื่องปกติแล้ว มูลของสัตว์เหล่านี้ถูกนำมาเป็นปุ๋ยและส่งไปยังฟาร์มเกษตร ราคาถูกมาก เนื่องจากการสนับสนุนจากรัฐบาล เมื่อยาปฏิชีวนะสะสมในดิน มันจะทำลายจุลินทรีย์ในดินและทำให้ดินแข็งตัวมากขึ้น รูปแบบการเกษตรใดก็ตามควรถูกตัดสินจากความสามารถในการรักษาผลผลิตให้ยั่งยืน การทำเกษตรแบบที่ทำให้ดินปนเปื้อนด้วยสารเคมีนี้ คือการเสียสละอนาคตของเรา การศึกษาที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกา โดยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมินนิโซตได้ศึกษาว่า พืชที่ปลูกด้วยปุ๋ยหมักที่มีส่วนผสมของยาปฏิชีวนะ จะสะสมสารเคมีนี้ในเนื้อเยื่อของพืชหรือไม่ การสังเกตพบว่ายาปฏิชีวนะจะเคลื่อนที่เข้าสู่พืช และความเข้มข้นจะสูงขึ้น เมื่อการใช้มูลสัตว์เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะพืชที่มีรากอยู่ในดินเช่นมันฝรั่งแครอทและหัวไชเท้า ที่สัมผัสกับดินโดยตรง จะมีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนจากยาปฏิชีวนะมากกว่าพืชชนิดอื่นๆ การใช้ยาปฏิชีวนะในอุตสาหกรรมปศุสัตว์ไม่เพียงแค่ทำให้ดินปนเปื้อน แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพของพืชและผู้บริโภคด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่เกษตรอินทรีย์ห้ามการใช้มูลสัตว์ที่มีสารเหล่านี้ อาหารที่เข้าสู่ร่างกายของฉันกำหนดสุขภาพของฉัน ส่วนมูลที่เข้าสู่ดินกำหนดสุขภาพของพืช ทานอาหารที่ครบถ้วนเพื่อสุขภาพของคุณ และใช้ปุ๋ยที่ดีต่อสุขภาพเพื่อพืช